แม่พยายามกินข้าวเองค่ะ แม่ให้จอยตักให้ไหม แม่ให้จอยตักให้ไหม
ตักไม่ได้อะ
เดี๋ยวจอยตักให้มา ชิ้นมันใหญ่ไปเหรอ ใช่ไหมชิ้นมันใหญ่ไปใช่ไหม
เหนียว
มันเหนียว อ่ะ ทำ ชิ้นเล็กลูก อ่ะ แม่ วันหลังจะต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆมา
นี่อะไร
ทอดมัน อ่ะ ได้ไหมดีขึ้นไหม หืม
เบา
<laughs> นับวันก็จะตักข้าวเองไม่ได้ไปทุกวัน <laughs> สงสัยหน่อยต้องป้อนนะเนี่ย ป้อนไหม ไม่เอา <laughs> โอ้ได้แล้วตั้งนานแล้วกว่าจะได้คำหนึ่ง เอาให้ตรงปากเอาให้ตรงปากเออเยี่ยม <laughs> หกด้วย เป็นธรรมดาค่ะพอกินเสร็จก็จะหก หกเต็มพื้นอ่ะ โอเค อร่อยไหมวันนี้กับข้าวอร่อยไหมทำเองหมดทุกอย่างเลยนะ แต่ทอดมันซื้อมาแล้วมาทอดเอง